บริษัท Fuji Film สามสิบ กว่าปีก่อนที่จะเกิดกล้องดิจิตอลสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเลยมันคือแบบเหมือนแบบห้องแลบตัวใหญ่แล้วมีหลอดเลยเต็มไปหมด
อืม
เป้าหมายของมันคือคำนวณการสะท้อนตกกระทบของแสง เรียกว่าจะเป็นการล้างแค้นก็ว่าได้ หักหน้าโกดักโคตรๆสามสี่นี่อัดอัดอยู่ปะวะ
เริ่มแล้วเหรอ
ต้นไปดูเช็คดูหน่อยดิ แล้วก็ภาพแล้วพี่อยู่ position โอเคเปล่า อะไรยัง
พี่ซันเออถ้าถามว่าร้อนไหมก็คง
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนอืม
<laughs> จริงเหรออ่าอ่าดีดี
โอเค
เอออันนี้ Art History
สามสองหนึ่ง ซันจาก Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มัน Pop นะครับ วันนี้เป็นการฟื้นคืนชีพของรายการ Art History อย่างเต็มตัวครับ ครั้งที่แล้วก็มีทั้งเสียง ชอบและไม่ชอบนะเวทพอๆกัน แต่เราก็ปรับปรุงนะ อย่างเช่นมีคนบอกว่าเนื้อหาอยากให้เข้มข้น แล้วก็เติ้ลคุยเยอะกว่านี้ พอดีมีคนถามกันมาเยอะเรื่องนี้ เรื่อง Fuji เลิกผลิตฟิล์ม Pro สี่ร้อย เอช เออ อันนี้คนพูดถึงเยอะ เพราะมันเป็นฟิล์มที่ได้รับความนิยม แล้วก็เรียกว่าเป็นตัว flagship
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าเรือธง
อ๋อ ที่เขาชอบแบบว่าสมาร์ทไม่ใช่
เรือธงที่อยู่ตรง ที่อยู่ตรงสุขอะไรนะ
<laughs> ก็ว่าไม่จบหรอก
ทองหล่ออ่ะ
อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือธง
ยากมันยากกว่าเดิม
พอมันเลิกผลิตทุกคนก็ตกใจแบบอ๋อนั่นนั่นนี่ เอางี้วันนี้เรามาฟังเรื่องฟูจิกันดีกว่าว่าเขาเติบโตกันมายังไง นิสัยใจคอทิศทางในการเติบโตของเขาอ่ะ
Direction ของเขา
direction ของเขา มันก็จะทำให้เราเดาได้ว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไป
ก็คืออันนี้เราจะมาเป็น
จะเล่าให้ฟังเออ
คลิป Art History ของ Fuji
เออของฟูจิ
บริษัท Fuji
อ่าบริษัทฟูจิฟิล์มนะครับ
Only one Fujifilm. Every day around the world.
เริ่มต้นกันเลยก็คือจริงๆแล้วบริษัทฟูจิฟิล์มเนี่ยไม่ใช่เป็นเป็นบริษัทที่ stand alone เดิมทีเนี่ยเขาเกิดมาจากบริษัทชื่อไดเซลซึ่งทุกวันนี้ยังอยู่เลยนะ อายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์
อืม
เกี่ยวกับพัฒนาเคมีภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมนู่นนั่นนี่ ซึ่งไอ้เคมีภัณฑ์พวกนี้มันเกี่ยวกับ photography พอสมควร
อืม
เออหลายๆอย่างหลายๆชิ้นเขาก็เลยมองว่ามันน่าจะเอามาทำเกี่ยวกับ photography ได้ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นยุคปี หนึ่ง พันเก้าร้อยสามสิบสี่ ก็คือยุค สามสิบ นั้นมันเป็นยุคที่ photography เริ่มรุ่งเรือง เริ่มเติบโตในประเทศที่หนึ่งอ่ะ
พวกคนรวยอ่ะ
อ่าพวกยุโรปอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเติบโตเขาก็มองเห็นโอกาสตรงนี้นะก็เลยแตกบริษัทออกมาเป็นฟูจิฟิล์มด้วยเงินสามล้านเยน โดยที่เป้าหมายคือสร้างผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ photography ก็คือพวกฟิล์มนะเน้นที่ฟิล์มเลย
อ่ะมาถึงก็ทำฟิล์มเลย
ใช่
ก็คือมีของอยู่แล้วจากบริษัทใหญ่
ก็คือมี material ที่พร้อมจะทำทีนี้ช่วงแรกที่เขาผลิตอ่ะก็คือเป็นการผลิตฟิล์มหนังนะไม่ใช่ฟิล์ม
อืม
still
อ๋อเพิ่งรู้ว่ามันเรียกว่า still image
ใช่เขาเรียก still image
คือที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยนะ
คือแต่จริงๆแล้วจะบอกว่า still image เนี่ยมันเกิดมาก่อนที่จะเป็นฟิล์มหนังนะงงอะเดี๋ย
เกิดมาก่อนแต่ว่าไอ้บริษัทนี้ดันทำฟิล์มหนังก่อน
ไม่ใช่ไม่ต้องพูดถึงบริษัทนี้พูดถึงในประวัติศาสตร์โลก
อ่ะ
ทีนี้แต่ว่าไอ้ฟูจิเนี่ยมันผลิตฟิล์มหนังก่อน
อืมอืม
แล้วก็เริ่มผลิตเกี่ยวกับฟิล์มเอ็กซเรย์คือฟูจิฟิล์มเนี่ยมันมี character ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับภาพถ่ายและการแพทย์ไปพร้อมๆกันตั้งแต่ต้นแล้วด้วยความที่บริษัทหลักเขาอ่ะมันก็เกี่ยวพันกับวงการแพทย์ ประมาณนั้นจริงๆช่วงนั้นน่ะธุรกิจพวก
อืม
photography ค่อนข้างเกี่ยวกับแพทย์เยอะอย่างไลกาเองก็เหมือนกันเออประมาณนี้
เกี่ยวกับแพทย์เช่น
เลนส์ในการใช้
อ๋อ
กล้องจุลทรรศน์
คิดไม่ถึง
นี่แหละพอด้วยสิ่งนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แข่งกันเรื่องเนี่ยแหละ optic อ่ะ เพราะฉะนั้นฟูจิก็ไม่น้อยหน้าก็กระโดดเข้าไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็คือก่อนสงครามโลกครั้งที่สองฟูจิก็เข้ามาทำ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ optic ก็คือผลิตพวกชิ้นเลนส์เลนส์ต่างๆถามว่าเอาไปทำอะไรในยุคสงครามตอนนั้นน่ะไลกาก็ผลิตเช่นกล้องส่องทางไกลคาวไซส์ของเยอรมันก็ผลิตทุกเจ้าผลิตหมดเลยคืออะไรก็ตามที่มันเป็นมันเป็นอาวุธอ่ะมันสามารถเอามาใช้ได้หมดเลย
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นฟูจิก็เหมือนผลิตเลนส์เนี่ยเพื่อ support จักรวรรดิญี่ปุ่นในการที่จะแบบเกิดก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองแหละแต่ว่าคือฟูจิเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าแม่งเป็นแบบบริษัทที่แบบซีเรียสมากคือ เอาจริงเอาจังในการแบบคุณภาพอ่ะเป็นบริษัทบ้าคุณภาพแบบเนิร์ดอ่ะเนิร์ดไม่งั้นมันคงไม่ไม่เกี่ยวข้องกับการแพทย์เยอะนึกออกปะเออความเป๊ะอะไรเงี้ย
อืม
Try Fuji Color Quick Snap Plus one-time use cameras, because life won't stand still while you go home and get your camera.
แล้วเป้าหมายของฟูจิมันไม่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นด้วยมันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
อะไรอ่ะ
เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สมมติว่าอ่ะพี่เคยเล่าเรื่องโอลิมปัสใช่ไหมโอลิมปัสมันจะเป็นบริษัทแบบเล็กๆหรือใหญ่ก็ใหญ่เฉพาะในประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีความคิดที่จะแบบกระโดดไปไกลขนาดนั้นแต่ฟูจิอ่ะมีความคิดที่จะแบบเป็น global เลยเป็น global business โดยที่เขาเริ่มในยุค ห้าสิบ เนี่ยเขาก็เริ่มทำการค้ากับบริษัทข้ามชาติเยอะโดยที่มีเป้าหมายเลยชัดเจนว่ากูจะทำ overseas เนี่ยเขาเรียก overseas ใช่ไหมเยอะๆๆๆเพื่อที่จะแบบกูจะเข้าไปสู่ในตลาดโลกให้ได้ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ฟูจิทำเนี่ยแม่งโคตรหลากหลายเลยทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะเช่นธุรกิจการพิมพ์เครื่องพิมพ์อ่ะพวกเครื่องพิมพ์ต่างๆเอ่อยา
อืม อันอันเนี้ยงงเออ
เพราะว่ามันมาจากบริษัทที่เป็นเคมีภัณฑ์ไง
อืม
หรือ อันนี้เกี่ยวกับการแพทย์ก็คือเหมือนมันคล้ายๆเอ็กซเรย์นะมันมันคือการสร้างภาพด้วยอิเล็กทรอนิกส์ถ้าอธิบายง่ายๆคือปัจจุบันมันก็เหมือนไอ้เครื่องเขาเรียกว่าอะไรวะเขา
ไอ้สแกนเออเออนึกออกแหละแต่ว่ามัน
เออสแกนเนื้อว่าเหรอดูเด็กในท้องอ่ะอ่ะอย่างนั้นแหละทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงในยุค ห้าสิบ เนี่ยวงการ photography เนี่ยมันต้องพูดถึงโกดัก
Don't miss any of your moments. Capture them all on Kodak Gold Film.
โกดักเนี่ยเรียกว่าเป็น monopoly ด้าน photography ในฝั่งอเมริกาแต่ถ้าเกิดเราพูดถึง monopoly ในฝั่งญี่ปุ่น มันก็ต้องพูดถึงฟูจิเอางี้ดีกว่ามันเทียบกันได้อย่างนี้เลย อืมแต่ไม่เกี่ยวกับกล้องนะต้องเข้าใจก่อนก็คือฟูจิอ่ะเขาผลิตฟิล์มสีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยได้ตั้งแต่ปลายทศวรรษที่สี่สิบคือก่อนปีห้าสิบแหละคือเขาก็แต่เขาก็อยู่ยังฝั่งเขาอยู่นะเขาก็ยังไม่ข้ามกันทีนี้ฟูจิแม่งยิ่งไปกันใหญ่ในการที่แบบผลิตให้เลนส์แม่งเจ๋งปีหนึ่งเก้าห้าหกก็มีแบบมิสเตอร์โอกาซากิเป็นนักวิทยาศาสตร์สร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเลยซึ่งนึกออกว่าคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นอ่ะ
อืม อืม
มันคือแบบเหมือนแบบห้องแลบตัวใหญ่แล้วมีหลอดอะไรเต็มไปหมด อะไรอย่างนั้นมิสเตอร์โอซากากิเนี่ย <laughs> เขาก็สร้างเป็นคอมพิวเตอร์ตัวนี้โดยเป้าหมายของมันคือการที่คำนวณการสะท้อนตกกระทบของแสงโดยเฉพาะเลยเพื่อที่จะแบบให้จุดกระทบอะ ไปที่เลนส์อะ มันถูกต้องที่สุดเพื่อให้ได้เลนส์ที่คมที่สุดเพราะฉะนั้นเลนส์ของฟูจินะวันนั้นน่ะแม่งชนะเลิศเลยถ้าเกิดไปดูใน history อ่ะมันจะเป็นแบบเป็นเล่มเลยตัวเลขคำนวณอ่ะ
อ้าวแล้วที่อื่นเขาไม่ได้ใช้แบบนี้เหมือนกันเหรอ
โหดมาก ไม่เขาก็คำนวณด้วยวิธีอื่นของเขาอย่างไลกาหรือนั่นนี่อะไรเงี้ยเนี่ยไงพี่ถึงบอกว่า character ของบริษัทมันอ่ะนึกออกยัง
เขาเขาดูแบบไปสุดทุกทาง
เออไปสุดแล้วแบบเนิร์ดอ่ะ
มาก
ทีนี้มันก็มีจุดที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ Fuji เนี่ยเขาก็เริ่มคิดว่าเขาจะก้าวข้ามไปเป็น global business ใช่ไหมเขาก็จับมือกับบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Xerox นั่นเองรู้จัก Xerox ไหม
รู้แค่ว่าเมื่อก่อนเราเรียกกันว่าแบบไทยกสาร
For your local reseller, call one eight hundred.
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ซีล็อก
ใช่ใช่ Xerox เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบริษัทอเมริกันที่มีเทคโนโลยีสูงหมายถึงว่ามีการเขาเรียกว่าแผนก อาร์ แอนด์ ดี
อาร์ แอนด์ ดี ย่อมาจากอะไร
Research and Development
อ๋อ
นี่เป็นต้นกำเนิดของ Steve Jobs เลยนะเป็นแรงบันดาลใจหนึ่ง Steve Jobs เคยแบบเข้าไปดู part ของ อาร์ แอนด์ ดี ของ Xerox แล้วก็ไปเห็นไอ้เมาส์แต่ไม่มีใครเห็นค่า Steve Jobs ก็ copy อันนั้นมาทำเมาส์เลย โอเค <laughs> คือเขาเก่งด้านนี้กันทั้งคู่ เขาก็เลยจับมือกันเชื่อไหมว่ามันเป็นมันเป็นการจับมือกันที่ยาวนานมากเนี่ยเขาเพิ่งขายหุ้นและ เลิกแล้วต่อกันในปีนี้เอง
แยกวง
แยกวงกันปีนี้เลยแต่นั่นแหละคือต้นกำเนิดของเขาคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ทำให้ฟูจิก้าวกระโดดในเชิงเทคโนโลยีด้วยทีนี้จะมาพูดถึง part กล้องนิดนึงคือฟูจิเนี่ยเขาไม่ค่อย concentrate เรื่องกล้องเวลาใครมาถามพี่เรื่องกล้องฟูจิเป็นยังไงคะอย่างเงี้ยพี่ก็จะบอกว่าแม่ง so so ต้องเข้าใจนะว่าสมัยยุคนั้นน่ะกล้องฟูจิแม่งอยู่ท้ายแถวเลยนะกล้องตัวแรกที่เขาผลิตมันเป็นกล้อง medium format หกคูณหกนี้กล้องโบราณที่มันแบบว่ายืดออกมาเออ
อ๋อเคยเห็นอยู่
ชื่อว่ารุ่นฟูจิก้าซิกก็ตามชื่อคนอื่นคนอื่นเขาก็มีมามิยาซิกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะคือหน้าตาก็เหมือนกันไปหมดมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรโดดเด่นในยุคแบบว่าเจ็ดสิบเนี้ย
อืม
นิคอนก็เป็นเจ้าตลาด เอส แอล อาร์ แบบนวัตกรรมสุดยอดทุกคนแต่ฟูจิก็ออกไปงั้นๆหรือแม้กระทั่งรุ่นที่เรียกว่าได้รับความนิยมที่สุดหมายถึงมีคนรู้จักณวันนี้นะก็คือ Fujica เอส ที หกศูนย์ห้าก็เป็นกล้อง เอส แอล อาร์ ธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษคือเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำกล้องอ่ะ
ไม่แล้วเขาจะทำไปทำไมถ้างั้นอ่ะ
ก็ทำเล่นอะไร
เสีย concept หมดแบบว่าทำอะไรมันทำสุด
ไม่เขาคงแบบเขาเขาเน้นเรื่องเลนส์นะเหมือนแบบผลิตเลนส์ไปจัดการเรื่องอื่นนะอย่าง เอส ที หกศูนย์ห้าเงี้ยเมาส์ที่ใช้อ่ะเลนส์เขาอ่ะไปใช้เลนส์ของ Pentax แทนที่จะผลิตเมาส์ของตัวเองใช่ไหมคือขี้เกียจ
พี่ซันแป๊บนึงต้องขอไปดูก่อน
เออ
มันก็ได้แหละก็แค่แบบ
เพิ่มเอา
time lapse
เออ ก้าวมาสู่ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เป็นยุคที่เรียกว่าฟูจิลุกหนักโคตรๆคือความตั้งใจของเขาเลยคือเป็นการเป็น global business มันมาจากยุคนี้เลย ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ อันนี้คือเหยียบหน้าโกดักเลย คือแม่งไปตั้ง head office อยู่ที่นิวยอร์กเลย แต่อีโกดักก็ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาว
แป๊บหนึ่งคือณตอนนั้นใครใหญ่กว่ากันอะ
มันก็คนละฟากไงฟูจิเขาก็ใหญ่ใน
อืม
ญี่ปุ่นใช่ไหม
แล้วเขาจะข้ามไปทำไมอะ
ก็เขาอยากเป็น global ไง
อืมแล้วไปที่อื่นไม่ได้ต้องแบบไปสะกิดข้างๆกัน
อเมริกามันคือ อันดับหนึ่งของโลกไงณวันนั้นมันเป็นผู้ชนะสงคราม ญี่ปุ่นนี่เรียกว่าเป็นขี้ข้าเลยอ่ะ
ช่างกล้าจริงๆเลย
เพราะฉะนั้นเขาเหมือนแบบเรียกว่าจะเป็นการล้างแค้นก็ว่าได้ ต่อมาคือเขาก็เริ่มแบบก้าวล้ำนำสมัย
อืมอ่า
ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เขาก็ผลิตฟิล์มสีรุ่น เอฟ ทู สี่ร้อย เป็นฟิล์มสี ไอ เอส โอ สี่ร้อย ซึ่งณวันนั้นมันไม่มีในโลก ถือว่าเป็นฟิล์มที่ความไวแสง เร็วที่สุดเท่าที่มีในตลาดวันนั้นเลย ไอ เอส โอ สี่ร้อย คนก็คือหาโกดักก็ยังเฉยๆอยู่ แต่ฟูจิอ่ะ ภายในองค์กรเขาอะแม่งคิดไปไกลกว่านั้นแล้ว ในยุค แปดสิบ น่ะเขาบอกในองค์กรเขาทั้งหมดเลยว่า เป้าหมายเขาอะจะไปสู่ digital business เลยอะหมายถึงว่า turn กล้องไปสู่ดิจิตอลในยุค แปดสิบ น่ะคือ สามสิบ สามสิบ กว่าปี ก่อนที่จะเกิดกล้องดิจิตอลอ่ะหมายถึงก่อนที่จะเกิดกล้องดิจิตอลแม่งคิดมาแล้ว สามสิบ ปีอ่ะโดยมันมีกฎ สาม ข้อคือ หนึ่ง ณวันนี้มึงกอบโกยอะไรให้ได้มากที่สุดจาก ธุรกิจที่เป็นฟิล์ม สอง คือมึงเตรียมตัวทุกอย่าง develop ทุกอย่างเพื่อไปสู่ digital camera สาม คือแตกธุรกิจออกไปอีก เพราะว่ามันคือการทำ business มันก็เชื่อว่า อย่าทำอย่างเดียวอะ สมมติวันหนึ่งที่ฟิล์มล้มไปอะหรือดิจิตอลไม่สำเร็จอะมันก็จะมีธุรกิจอื่นรองรับ นี่คือวิธีคิดของฟูจิ
Join the new era in color photography with Fujicolor H R from Fuji, the official film of the Los Angeles nineteen eighty-four Olympics.
ทีนี้สิ่งที่มันหักหน้าโกดักโคตรๆของโคตรๆเลยก็คือ ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ลอสแอนเจลิส ที่อเมริกานั่นแหละจัดโอลิมปิกแล้วเขาก็มีการเขาก็ต้องแบบว่าประมูล ประมูลกันเพื่อจะได้เป็นสปอนเซอร์หลัก คนที่ได้ก็คือฟูจิ
อืม
เฮี้ยมากเลยคือนักกีฬาของอเมริกาแต่เต็มไปด้วยฟูจิฟิล์ม
อืม
คือนั่นคือเป็นความแค้นที่แบบโกดักเหมือนโดนเหยียบหน้าครั้งใหญ่แต่ในทางเดียวกันฟูจิก็เติบโตมากจากครั้งนั้นเพราะว่าคนก็เป็นที่รู้จักเลยทั่วโลกนึกออกปะเป็น global business เรียกว่าสมบูรณ์แบบ
อันนี้คือเขาก็คือตั้งตัวเป็นแบบเหมือนศัตรูกันเหรอ หรือแค่แบบว่าคู่แข่ง
อืมก็จะแดกมึงอ่ะ
อืม
นึกออกปะก็มันอยู่ในธุรกิจเดียวกันอ่ะคือ
อืม
คือเขาคงไม่ตั้งใจแบบมึงตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ้าวก็กูจะทำธุรกิจของกูอ่ะถ้ามึงไม่ขยับก็เรื่องของมึงเพราะอย่างการผลิตกล้องดิจิตอลนะจริงๆแล้วฟูจิอ่ะผลิตกล้องดิจิตอลได้หลังโกดักนะโกดักนะเป็นบริษัทแรกของโลกที่ผลิตกล้องดิจิตอลนะฟูจิผลิตทีหลังแต่ฟูจิผลิตในเชิงที่มีเป้าหมายแล้วเหมือนที่บอกอ่ะเพราะฉะนั้นการผลิตของมันมีความหมายแตกต่างเลยนั่นแหละก็คือการผลิตกล้องดิจิตอลตัวแรกชื่อรุ่น ดี เอส พี หนึ่ง ของฟูจิในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ซึ่งมันมาทีหลังนั่นแหละคือการผลิตกล้องดิจิตอลขายเป็นรายแรกๆของโลกเลยนะฟูจิกล้องดิจิตอลตัวแรกของพี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็เป็นฟูจิหมดเลยหนึ่งล้านพิกเซล
อืม ต้นไม่ทันสมัยที่ยังมีกล้องหนึ่งล้านนะแค่โทรศัพท์หนึ่งล้านนี่ก็
โอ้โห
เด็กมากแล้วนะ
ชิบหายละ พี่อะกล้องดิจิตอลจากญี่ปุ่นเลย
โอ้โห
ฟูจิ
นึกภาพกล้องหนึ่งล้านไม่ออกเลยอะ
กล้องหนึ่งล้านพิกเซล
แย่แล้ว
อืม
พี่สันอะแย่
<laughs> ทีนี้อีโกดักเนี่ยก็จะเป็นโรคแบบขี้ฟ้องอยู่แล้วหมายถึงว่าสันดานโกดักนะโคตรโกดักโกดักก็คือ
อืม อืม
สู้ใครไม่ได้ก็จะ ฟ้อง
อืม
ถ้าเกิดใครได้ดู Art History ตอนโพลารอยจะเห็นว่ามันอะอยากผลิตไอ้ฟิล์มแบบโพลารอยมั่งแต่มันมีข้อตกลงกันระหว่างโพลารอยกับโกดักมันก็เลยจะแบบจะล้มดีลนั้นให้ได้แล้วมันก็ผลิตของแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่สนใจเออ ก็ตอนหลังก็ต้องโดนเอาออกจาก shelf <laughs> ไอ้นี่ก็เหมือนกันปีหนึ่งเก้าเก้าห้า พอโกดักแม่งรู้สึกว่าโดนโดนลุกจากฟูจิเยอะเพิ่งรู้ตัวหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ
ตั้งแต่แบบเกือบห้าสิบปีอะไรเนี่ยนะ
<laughs> ว่า เออ มันก็ไปฟ้องกับ ดับเบิลยู ที โอ ดับเบิลยู ที โอ ย่อมาจาก World Trade Organization
อันนี้ชัวร์ใช่ไหม
ไม่ชัวร์ <laughs> ขึ้น
ขึ้นอ่ะ เหมือนเดิมเลย
ดับเบิลยูที โอ เป็นองค์กรการค้าระหว่างประเทศก็ไปฟ้องเขาว่าฟูจิกีดกันไม่ให้โกดักทำการค้าอย่างสะดวกในญี่ปุ่นแต่มันไม่มีอะไรที่มันเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆไงหลักถงหลักฐานนู่นนั่นนี่เพราะฉะนั้นสามปีต่อมา ดับเบิลยู ที โอ ก็ยกเรื่องอืม
มาเล่างี้เราดูดูแย่อะโกดักดูดูแย่
อ่า แต่อย่าเพิ่งเดี๋ยวครั้งต่อไปเล่าโกดักมันจะเป็นอีก
เป็นพระเอกเหรอ
ไม่มีใครเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีใครเป็นคนร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมีดีมี
เขาจะเป็นตัวร้ายในเรื่องของคนอื่น
อ่าแต่เขาจะเป็นคนดี
อืม <laughs> ในเรื่องของตัวเอง
ในเรื่องคนอื่นอ๋อในเรื่องของตัวเอง
Fujicolor Superia. Nur vergessen sollten Sie ihn.
เหนือวะอ่าทีนี้พอพอข้ามมาในยุค สองพัน เราก็จะรู้แล้วว่ายุค สองพัน นี้แม่งเป็นยุคแห่งการล่มสลายตายจากปี ศูนย์หก ศูนย์แปด เนี่ยช่วงเนี้ยโพลารอยอะไรเจ๊งหมดเลยโกดักก็เหมือนกันก็เหมือนที่รู้ว่าปีหนึ่งสองก็โดนฟ้องล้มละลายแต่คนอาจจะชอบคิดว่าโกดักเจ๊งแล้วเจ๊งเลยอันนี้แหละคือสิ่งที่พี่จะกลับมาเล่า ว่าจริงๆแล้วเขาคือ นกฟีนิกซ์ที่มีอุดมการณ์ เอาให้ตอนนี้เป็นผู้ร้ายไปก่อนละกัน
อ๋อได้ได้
<laughs> ในขณะเดียวกันในปี สองพัน ที่โกดักก็ย่ำแย่แต่ฟูจิในการเตรียมตัวของเขามา สามสิบ ปี <laughs> ทำให้เขาไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยในยุคนั้นก็คือเขาก็มีกล้องดิจิตอลออกมาแล้วนั่นแหละเออก็คือเขาบอกว่าณวันนั้นเนี่ยฟูจิอ่ะตีค่าของมูลค่าฟิล์มของเขาอ่ะเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
อืม
หมายถึงสัดส่วนธุรกิจของเขาอ่ะ ที่เหลือคือเป็นธุรกิจอื่นหมดเลย ตามที่เขาวางไว้เพราะฉะนั้นมันเรียกว่าแทบไม่มีผลกระทบอะไรกับฟูจิเลยทีนี้ก็เลยจะเล่าย้อนไปจุดหนึ่งถึง Product อันหนึ่งของเขาที่ Amazing เช่นกันก็คือ Fuji Instax เราก็จะเคยเห็น Fuji Instax กันมาใช่ไหมเด็กวัยรุ่นทุก
ใช่ใช่ช่วงช่วงมัธยมอ่ะมมหนึ่งถึงมหกอ่ะ
หลาย เออ เออ
ช่วงแบบจะจบปีอ่ะทุกคนจะต้องควักมาถ่ายรูปกันพวกงานอะไรก็แล้วแต่
ใช่ใช่แล้วก็ แล้วหลังจากนั้น ก็เก็บ
เก็บ มันจะเห่อกันอยู่ช่วงงานอะไรช่วงนั้นอ่ะแบบเอองานปีมงแล้วก็ปีใหม่
เออ มันวางขายครั้งแรกคือหนึ่งเก้าเก้าแปดนะทุกคนก็คิดว่าในยุค สองพัน อ่ะมันก็คงแบบดับดับสลายไปพร้อมกับฟิล์มอื่นๆปรากฏว่าตรงกันข้าม ตั้งแต่ปีเก้าแปดขึ้นมาเรื่อยๆนะ ยอดขายมันโตเอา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 ขนาด ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานี่เลยนะสดๆร้อนๆเนี่ยมันก็มียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง
แบบแต่นี่ก็ยังอยากได้อยู่เลยนะคือคือมันอยากได้เพราะแบบโพลารอยด์ก็แพงเกินไปอ่ะพี่ซัน
อืม อ่าอันนี้ก็ถูก
อันนี้ก็ถูกแต่แค่คูไม่เท่าแค่นั้นเอง
ใช่มันเมื่อไหร่มันจะผลิตกล้องที่สวยได้สักทีอ่ะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อเผื่อเขาซื้อลืมไป
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ มันมีเรื่องที่จะเล่าตอนนี้ก่อนก่อนที่จะย้อนกลับไปเหมือนตอนแรกที่พี่เปิดมาเรื่อง
อ่า
Pro สี่ร้อยเอส
โปรอ่าอ่า
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
อ่าก็คือณปัจจุบันที่โควิดระบาดเนี่ย
อืม
ฟูจิก็ยังมีส่วนในการผลิตวัคซีนอีกต่างหาก ชื่ออวิกอนก็อย่างที่บอกว่าเขามีส่วนเกี่ยวพันในการเป็นเคมีภัณฑ์ทำบริษัทยาอะไรมายาวนานอวิกอนเนี่ยก็คือถูก approve แล้วว่าใช้งานได้จริงในเดือนพฤศจิกของปีที่แล้วนี่เองนะครับ
โห มันเร็วจังอ่ะ
อ่า
เขาฉีดในประเทศเขาหรือยัง อยากรู้อยากรู้
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ข้อมูลบอกแต่ว่าเขา approve แล้วขายใช้ได้จริงแล้ว
ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง
ป่านนี้เรายังไม่ได้ฉีดกันเลยเนี่ย
ไม่รู้เลยเราไปญี่ปุ่นกันไหมไปซื้อฟิล์มฟูจิแถมอาวิกอน
เมื่อภาพทุกภาพมีค่ากับความรู้สึก คุณเชื่อในความละเอียดอ่อนแห่งเทคโนโลยีของฟิล์มสีฟูจิได้เสมอ
ทีนี้เราจะกลับมาสู่ Pro สี่ร้อย เอช ของเรา <laughs> จริงๆแล้วพี่ไปที่งาน Photokina ที่เยอรมัน ซึ่งมันเป็นงานที่เรียกว่ารวบรวมทุกทุก product ที่เกี่ยวกับ photo อ่ะจะไปรวมกันที่งานนั้นจากทั่วโลกเลย ทีนี้ฝั่งฟูจิเนี่ย เขาก็มีรุ่นนู่นนั่นนี่ของดิจิตอลใช่ปะมี Instax Mode อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแผ่นป้ายอันหนึ่งที่ประกาศไว้เลยสำหรับคนที่รักอนาล็อกว่า เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้าปีหนึ่งแปดเนี่ยฟูจิเลิกผลิตฟิล์มติดติดกันเต็มไปหมดเลย จนกระทั่งคนแบบเสียวสันหลังว่าว่าตกลงมึงจะเลิกแล้วเลยใช่ไหม เขาก็เลยมีเหมือนแบบเขียนเอาไว้ว่าคุณไม่ต้องห่วงคือเราจะผลิตฟิล์มเหล่านี้ต่อต่อไปอย่างแน่นอน ก็จะมีแบบ ซี สองร้อย Fuji Extra สี่ร้อย เอ่อแล้วก็มี Provia วี วี ห้าสิบ ซึ่งเป็นฟิล์มสไลด์ แล้วก็ Pro สี่ร้อย เอช อ่า <laughs> นั่นคือปีหนึ่งแปดแต่พอมาปีนี้อยู่ๆก็มีข่าวว่าเลิกผลิต เพราะฉะนั้นถ้ามีคนถามพี่ในทัศนคติของพี่ พี่คิดว่ามันเป็นผลจาก โควิด เพราะการผลิตฟิล์มในประเทศที่มีปัญหาอุตสาหกรรม การที่จะต้องปิดประเทศขนาดนี้ มันน่าจะมีผลพวงบางอย่างที่ต้องที่ต้องหยุดการผลิต เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเลิกผลิตฟิล์มขาวดำจริงแล้วเป็นฟิล์มขาวดำที่เจ๋งมากๆ ก็คือ Neo Pan Across แล้วหลังจากนั้นอ่ะพักเดียวอ่ะมันก็กลับมาผลิตใหม่เป็นสูตรที่สองเออคือแสดงว่าเขามีศักยภาพในการผลิตอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะผลิตหรือไม่ผลิต เพราะจริงๆแล้วฟูจิเองอ่ะก็เป็นโรงงานที่ผลิตให้คนอื่นเยอะแยะเลย อย่างตัวที่ทุกคนแบบอยากจะได้แล้วมันเลิกผลิตไปแล้วอย่างวิสต้าเนี่ยจริงๆแล้วก็คือฟูจิผลิตให้หมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นในทัศนคติของพี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันก็มาใหม่ หลังจากที่โควิดมันหมด
หมายถึงไอ้ Pro สี่ร้อย เอช เนี่ยนะ
ใช่ใช่พี่คาดว่าอย่างนั้น
แต่ทำไมวิสต้าถึงไม่มาอืม
คิดว่าวิสต้าน่าจะไม่มีเงินจ่ายให้ฟูจิผลิต เพราะว่าอักฟาเนี่ยเป็นแค่บริษัทเล็กๆนะปัจจุบันอืมไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆเหมือนสมัยก่อนแล้วอืมเหมือนแค่ซื้อแบรนด์มา แล้วก็ไปจ้างเขาผลิตอืม ก็ จบแล้วสำหรับ Art History วันนี้ คิดว่า น่าจะเพียงพอและโอเคขึ้นนะ
อืม
ยกเว้นเติ้ลที่
ยังแบบล่องลอยอยู่เลยว่าแบบโหบริษัทบ้าอะไรทำอะไรได้เยอะขนาดนั้น
เหมือนดูดยาพีเลย
ไม่แบบว่าเออต้องแบบอยากรู้ว่าคนที่เป็น head เขาแบบว่าเขาต้องเป็นคนแบบก็พี่ซันบอกว่าเขามองแบบล่วงหน้ามาสามสิบปีอ่ะ
ทะลุมาก
เป็นไปได้กี่แบบล่ะ
สิบสี่ล้านหกร้อยห้าแบบ เราชนะเท่าไหร่ แค่หนึ่ง
ต้องเป็นคนยังไงอ่ะแบบอืม
เหมือนสตีฟจ็อบส์อ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันคือสตีฟจ็อบส์ที่เนิร์ด
ตีป๊อปก็เนิร์ดอยู่แล้วนะ
สตีฟจ็อบส์มันเนิร์ดแบบมันมี art อ่ะ นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมในวันนี้นะครับครั้งหน้าก็อาจจะเป็นโกดะ
แนะนำให้ฟังคลิปนี้สองรอบเพราะว่ายังงงอยู่เลย
นี่พี่นี่พี่เขียนแล้วพี่เขียนรอบเดียวพี่จำได้เลยเติ้ล
ไม่หมายถึงว่าเติ้ลอะรู้เรื่องแต่หมายถึงว่ามันค่อยๆคิดตามว่าแบบโหมันทำได้ขนาดนั้นแบบโหเก่งอะโห
อืมอืม
มันชั่วจริงๆเลยโกดักอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปว่าเขาชั่วเดี๋ยวครั้งหน้าเขาจะเป็น
เขาจะเป็นพระเอก
พระเอก
อ่า
นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
และ
Wolf in Sheep ไม่มี
มีแต่อยู่ข้างในมันจะดูน่ากลัวไหมถ้าอ๋อโอเคไม่เอา
<laughs> เอาเหรอ น่ากลัวน่ากลัวไม่ได้ Wolf in Sheep สามร้อยเก้าสิบเก้าซื้อได้ที่เพจ Facebook Wolf in Sheep นะครับ
และและและ membership
กดปุ่มจอยจุ้ง
อืม
นะครับ
คือนั่งเล่าจนแสงเปลี่ยนจนหมดแล้วเนี่ย นี่มันกดอัดให้อยู่ใช่ไหม
อยู่
จบแล้วซื้อ